เก็บขยะนี่ออกนี่
โอ้
เศษมันนี่
สบายดีพี่น้องสบายดี
โตยัง
FC เทียงแพงกันเบิดสุขูสุคนสุมงสุบอนสบายดี
เห็นแน่
ยามสวยๆพี่น้องเนาะ11โมงตอนนี้ก็ได้
จะมาเจ็บบ่
พบพ้อกันกับสองพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้า
โทษพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ปวดใส่คนเขา
ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ส่วนบ่มี
แดดแจ่มเลยมื้อนี้
อ๋อพวกที่มันลุกอยู่เลยดิ เอาละ เลยเอาลงแจง
นี่พี่น้องเนาะตัดปะมาทางนี้
มานี่สิไปใช้นี่จับไล่ๆไล่ไปรถนี่มา
สร้างกำลัง
โอ้ย
สิขึ้นบ่
ทำอีก
เอาแบบนี้เลยแม่นบ่
อ่า
เฮ้ยย่า โอ้ยดำเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โหดโคดอนี่
ไปไปไป
ปาดเถอะ
ไปไปไป ไปเลย ไปเลย
ไหลเลยเลยว่าซั่นโอ้ย ถ้าได้พังนี่พอแห้งแล้วสิได้พากันเฮ็ดใหม่ให้
มันหูไปเลยตอนนี้
อ่า
ตอนมันได้เมื่อนี่
แล้วเมื่อแล้วมันสิยาก
เออ
สร้างประเทศพื้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คอกสุดท้าย
เฮ้ยตายไปเลย
คอกสุดท้ายแล้ว
มื้อนี้เราบ่ใส่จิวตาก็จะบ่ลุกตาบ่เนาะ
ถอดก็ได้ ตั้งให้ถอดทิ้งโลกน้ำไหลขึ้นเทิง
<laughs> ใส่ตาหลายโพดบ่ น้ำจะไหลคือเทิง เป็นน้องอยู่เทิงพู้
น้ำนี่เขาก็บอยเป็นอย่างนี้เนาะ ว่าลืม
เทพื้นพี่น้องเอ้ย
มันนอนก็จะตื่นก็ได้
คอกละ12 สอบเพิ่นว่า
นอนอยู่ ไปเบิดเลยละกู
เออ ปลาที่แห้งไว้ข้าวปาดไว้
เอ๊ะพูดอะไร มันมีแต่แกะ
จวดจาดจวดจาดพี่น้องเอ้ย ทีมสร้างเฮาก็ได้
เอาแบบนี้เลยหินในลายแบบนี้แหละ
แบบนั้นมันปาดแรกปาดเดียวเลย
หินก็คักอยู่เนาะหินน้อยคักอยู่ หินก้อนน้อย สิกลับแล้วบ่มัด เอาเมื่อเด้อ
ห่อนแล้วนี่ นั่นก็แล้วแล้วก็ส่วนลุงน้องนี่
ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
รถเราอะ
ลงไปยังเลย
ว่าท่านเล่นน้ำ
<laughs>
สั่งว่าลงน้อง เล่นน้ำล้ำเหาะ
เห็ดเหลืองเงียบเงียบนี่ เอาแกง
เอาโนนๆเลยสั่งเพิ่นให้เอาโนนๆโลดพี่น้องเอ้ย
เศษอาหาร
สามข้อพี่น้องเอ้ยเนาะมงคลเฮา ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปพี่น้องเอ้ยเทื่อละเล็กละน้อย
ซอยได้ทำนี้ได้ป่ะ
แม่พันธุ์เฮาก็ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกเลยพี่น้องเอ้ยเฮามื้อนี้เฮาก็ตัดนิ้วได้ ตัดนิ้วไว้ นี่มื้อเช้านี่ตัดอยู่นี่
เออเจอกระปาดเจอกระปาดลูก
ประมาณ20นิ้วอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
มันค่อยนั่นนี่แหละ
ตัวนี้สิเอาไว้เฮ็ดประตูนี่ก็เลยบ่ทันได้ตัดเนี่ย นี่เฮ็ด ไม้ผ่านประตูนั่นแหละพี่น้องเนาะ นี่ไม้ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวเขาจะน้ำออกจากหันน่ะ
เอาเฮ็ดประตูนี่
อะไรหลุดอยู่ในนั้น
ไร
เอองานไป
ก็เลย
โอ้ยไปไปเลย
ยังบ่เดินพี่น้องเอ้ย
ใครๆอ่ะ
จัก
นี่
ใครใด
ตัดไว้
บ้า
ไม้10ปลายเส้น บางใดนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็แล้ว อยู่หันไม้7เส้นอยู่หัน7เส้น8เส้น ตัดไว้ตัดไว้ เพราะว่าเส้นหนึ่งนี่ได้3นิ้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เส้นหนึ่งได้3นิ้ว
ค่อยทีละทีครั้งหนึ่ง
ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดยันมันกรีดบ่อนช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่แหละพี่น้องนี่เนาะ เดี๋ยวคันเฮาตีนี่มันก็สิกรีดบ่อนเขาเจ้า ขนปูน ขนไปขนมามันสิกรีดเพิ่น ก็เลยบ่ทันได้ดำเนินการต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เพิ่นโบกเลยพี่น้องทางนี้ บายดีน้องมอสโอ้มาลิ้นน้ำอาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องมอสมาเล่นน้ำน้องดีแท็กมาเล่นน้ำอาวมื้อนี้โอ้ บ่ได้ไปเอาหมากโม่มาขายบ่มื้อนี้
โอ้ยบ่สบาย
บ่สบาย เออ
ทางเมืองเศร้าแหล้วเพิ่นค่านี่
หมากโม่สิบ่เบิดก่อนบ่เนี่ย
โอ้ยซื้อหมูสวนเขาเจ้า
โอ้
เจ้าจ่ายเจ้าขายหลายหลาย
หมากโม่นะ
โอ้มันอัง
เหมาสวนเลย
เหมาสวน
อืม
ไปขายซื้อหมูว่าไงซื้อไปสวนแล้วไปขายต่อนะ
อืมเหมาเบิดสวนเลย เอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลัง โบกอยู่
ยายาแล้วยามันข้างไม่หมด
โบกทางในพี่น้องเอ้ย ในขอบ นี่สุดนี่แหละมันอยากต่ำนะ นี่เอาเทน้ำใส่มันก็ยังอยากเปียกพี่น้องเอ้ย
ปูนน้ำลุงนงเลยล่ะ
แม่นมันอยู่ในนี่แล้วมันเป็นหนองมันเป็นน้ำแล้วไปหมูมันก็ยังมาขี่มาเหี่ยวอยู่นี้
มันบ่ไหล
มันบ่ไหลมันเหี่ยวมันก็อ่างอะเด้ คันว่าอันนี้เฮายังว่ามันไหลลงไปพุ่นแล้วมันก็แห้งมันก็บ่เลอะว่าซั่นซะบ่เปื้อน
ขนาดหมูบ่ทันเอาเขามาคอกยังขี้หมูเลยเนี่ย
ครับ พุ่นแล้ว <laughs> เหม็นกอกเทิงพุ่นแล้ว
ไปได้ของโตโตเขาก็ได้
10 ปลายบ่ หมูขุนเขาเจ้าแปดโต แล้วก็หมูแม่พันธุ์เขาเจ้าสามแม่บ่ สามสี่แม่
หลายปีแล้วบ่จักเลย เฮ็ดได้
3 ปีเลยเด้ เขาเจ้าเลี้ยง 3 ปีแล้ว เฮาก็เริ่มอยากเลี้ยงพี่น้องเอ้ย เฮาเขาเจ้าเลี้ยงมา 3-4 ปีเลย
เลี้ยงอยู่ คันมีเงิน
แม่น
ไปไสไปเตะ
บ่ได้ไปทางใดแล้ว
ก็ดีนะ มีแนวเฮ็ด บ่ไปไสก็อย่า บ่ได้เลี้ยง
เอา
ยามบ่มีงานบัด
มันเป็นเวียก
บ่มีบุญมีงานบ่บัด
หน้าที่แต่ละวันพี่น้องเอ้ยเนาะ คันเฮาเลี้ยงหมูนี่ก็ได้ บ่ได้ไปไสก็ มันเป็นงานเฮาว่าซั่นซะ
กินแล้วก็ไป
งานเฮาก็เลย
เช้าแลง เช้าแลง
ต้องดูแล ยามมันเจ็บมันป่วย หรือว่ายามมันคลอดลูกจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องได้ดูแล ถ้าคือหมูขุนนี่ก็กลางเว็นมาก็คือทำความสะอาดนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาบน้ำอาบในให้มัน
หาเงินได้ซะก่อน
เบิ่งแยงมันยามมันเจ็บมันไข้หั้นแหละ หมูก็ได้ การดูแลสำคัญพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็รักษาความสะอาดมัน บ่ให้มันเปื้อนมันเปื้อน หมูก็ได้เนาะ เลี้ยงก็ดูแลมัน มาบ่ได้ก็เกือกขี้ตมออกลอกคือควายมันก็บ่ไหวเด้ <laughs> ต้องให้มันสะอาด เอ้ย อาบน้ำให้ซุมื้อแล้ว เช้าแลงนะเขาเจ้าอาบนะ รอบเช้า รอบแลง หากมันเปื้อนแท้ใดพี่น้องเอ้ย เปื้อนแท้ใด
เลี้ยงไก่
มีไก่ ไก่ออกไข่นะบ่ เปลืองหัวอาหาร เปลืองบ่หลาย ไข่มันออกบ่ค่อย
ไก่ล่า ไก่ล่า
ไก่ล่านี่เลี้ยงปิ้งขายบ่
ได้อยู่
แม่นอยู่คัน แต่ว่าเจ้าต้องมีไก่น้อยหลายคือกันได๋นะก็ได้ คันเฮามีไก่น้อยหลายน่ะบ่ยาก เลี้ยงนี่เฮาขุนใส่หัวอาหารคราวเดียว
โลละ 70 โอ้ แพง
แม่น
เออ แพง
โล 60 70 พุ้นแหละ
คันว่าเฮาอยู่นาแต่แนวนี้
เลี้ยงไก่
ถ้าสมมุติมันใหญ่ส่ำหนึ่งแล้วเฮาซื้อหัวอาหารให้กินโลด ได้ขายไว แต่คันเลี้ยงธรรมชาติมันก็เหิงนั่นแหละ
เฮาซื้อได้ไก่เนี่ย เต็กมาบุญมาเนาะ เฮาซื้อไก่
แม่น ได้ขายดี ขายดีขายง่ายไก่นะ
โลละ 70 พัน ว้าว โลละแสนก็มี
ฮะ
เลี้ยงไก่ขายก็
เออ ไก่ไผเดี๋ยวนี้หลายเท่านั้นนะ
ปล่อยไว้ เจ้าไปจับเขาก็แตกขึ้น
กำลังโบกพี่น้องเอ้ย
เป็นไร เอามันหนีเบิด ปล่อยไว้ มันใหญ่
ก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ยนี่ กรีดเพิ่นย่างไปย่างมานี่แหละ ตันทางเพิ่น คันเฮาเฮ็ดก็ได้
เห็นบ่เอา
เออ
เวลามีคนเผาหมูเลย บอกเขาเด้อ สิเอาเผาให้
สิมาเผาให้บ่ <laughs> โอเค น้องมอสว่า
เอาสมุงละ 100 ว่ะ
<laughs> สิมาเผาให้น้องมอสว่า
เฮาก็สิโซมาอยู่กันมีเวียก สมุงละ 100
สิมาเบิ่งให้บ่ น้องมอสกับน้องดีแท็กพี่น้องเอ้ย สิฮับอาสามาเบิ่งให้ว่าซั่น ยามเจ้าไปหั้นไปนี่เพิ่นว่า บ่ยากดอกเพิ่นว่า
เอาไปไม่น่าปูน
โลก ตักไปใช้เนาะ
ปูนแล้วไปละ
โอ้ย ละกับตัวเราฉาบมันเลย ละก็ได้ มาคุมก็ได้
เอาตัวนี้เนี่ยไปละ
เบิดมื้อเดี๋ยวมันไปปั้นอีกนิดหน่อยนะก็ได้
เออ
เอาแต่น้ำปูนไปใส่นะ
โอ้ย มันสิพอข้าวบ่ไปใส่ อันนี้น้ำปูนมันลงอยู่บน ลงตะปู นอนคือ ละไหลลงคือเก่า น้ำเปล่า
เขาก็อัดไว้แล้วล่ะ เขาเป่งไว้ด้วย
เอาแบบสั้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย สั่งเพิ่น เวลามันอันน่ะ มันเปื้อนๆ มีน้ำมีในนะ เฮาล้างก็สบายพี่น้องเอ้ย มันเงี่ยงมันไหลลงพุ้นโลด
เอารถเหยียบลงนี่นะ ก้อนหินก้อนเดียวนะ หาเหยียบมองมันลุกๆ แน่
อันนี้ยังแต่โบกพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังแต่สาบแต่โบก
ของมันลิบนี่อยู่
มื้ออื่นพุ้นแหละคือสิแล้ว มื้อนี้บ่แล้วดอก
เหยียบมันลุกเลยบาดนี้
จักหน่อยเพิ่นก็มาปั่น มื้ออื่นคือสิเก็บงานเนาะ ดีแท็กเนาะ
มื้ออื่นว่ะ
มื้ออื่นก็คิดว่า มื้อนี้ก็ซุเจ้าโบกนี่ก็คอกนี่น่าสิแล้วนะ
แล้วนี่ก็เทตัวนี้อีกมื้อ
แม่น มื้ออื่นก็มีแต่เทแล้วก็โบกคอกนี่ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดี